สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ แล้วผมก็ลืมสอนต่อ วิธีการตั้งค่าแอป SCR pro 2 กันนะวิธีการตั้งค่าก็คือ1จะไปรู้ว่าตายแบบนี้ไอ้บรรทัดนี้ไม่ต้องครับ มาที่นี่นะครับ SMG7102 กันนะครับกดเข้าไปครับ แล้วก็ขึ้นให้คุณเลือกเป็นอันที่2ครับ แล้วก็บรรทัดที่2 N อันโค้ดอะไรไม่รู้ อ่านไม่ออก กดเข้าไปครับ แล้วก็ให้คุณเลือกเป็นอันสุดท้ายนะ SMPEGC SP กันนะครับ โอเค แล้วก็มาอันที่3ต่อนะครับ อันนี้ ให้คุณเลือกเป็นอันแรกเลยนะครับ แล้วก็อันที่4กันนะครับ ให้คุณเลือกเป็น GPU แล้วก็อันนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับมันนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ไม่ต้องต่อ อันนี้คือเสียงครับ ก็ให้เลือกเป็น 16kHz กันนะครับ แล้วก็ อันมานี้ก็ไม่ต้องติ๊กนะครับ อันนี้ก็ ฟาร์มคาเมล่านะครับ อะไรเนี่ย เปิดกล้องครับ เปิดกล้อง ฮัลโหล บอไม่ต้อง โอเคนะ อันนี้ก็ไอคอนอะไรไม่รู้ ไม่ต้องไปติ๊กถูกนี่ show torch นะ มันจะเป็นรูปเป็นแบบนี้นะครับ แต่อย่าเลยครับ มัน lag โอเค แล้วก็อันนี้นะก็อย่าไปกดอะไร อันนี้ก็ติ๊กถูกครับ stop off on set off อะไรเนี่ย อันนี้ก็อย่าไปติ๊กอะไรครับ แล้วก็2ช่องนี้ก็อย่าไปยุ่งกันนะครับ โอเคนะก็คลิปสั้นๆต่อครับ สอนการตั้งค่า SCR pro 2 กันนะครับ วิธีการตั้ง